ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยรู้สึกได้ว่าจิตแห่งปราณที่ไหลเวียนอยู่รอบวานรรัชตะขยันจันทรารุ่นแรงขึ้นมากกว่าแต่ก่อน นี่คงจะเป็นความน่ากลัวที่แท้จริงของอสูรวานรตัวนี้ ชิงสุยไม่รีรอเขาเข้าไปสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะในทันที และสวมชุดเกราะปราการศึกวงแหวนทองคำ และหยิบกระบี่ดารายุคคาดออกมาด้วย และในเวลาเดียวกันชิงสุยก็วางแผนเพื่อใช้ในการหลบหนี เมื่อชิงสุยออกมาจากดินแดนห้วงมิติ เขาสังเกตเห็นว่าวานรรัชตะขย้ำจันทรายังคงส่งเสียงเห่าหอนไปทางทิศที่ดวงจันทร์ขึ้น แสงสีเงินไหลเวียนไปทั่วร่างกาย และกลิ่นอายที่แข็งแกร่งก็พุ่งพล่านออกมาจนทำให้ชิงสุยค่อนข้างกดดันพร้อมที่จะหลบหนี ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าชิงสุยรับรู้ได้ถึงพละกำลังที่เพิ่มขึ้นของวานรรัชตะขย้ำจันทราที่เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว ครั้งก่อนเขาสามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาคงไม่อาจป้องกันมันได้อีก และหากโชคไม่ดีเขาอาจจะถูกแรงโจมตีนั้นทำให้เขาตายในทันทีและคงจบลงด้วยการเสียใจร้อยเท่าพันเท่า เมื่อมาถึงจุดนี้ วานรรัชตะขย้ำจันทราหยุดเสียงหอนลงหลังจากหอนคำรามมาเป็นเวลานาน จากนั้นมันก็ลดศีรษะลงมามองชิงสุย เมื่อสายตาของมันมองเห็นกระบี่ดารายุคคาดที่ชิงสุยถืออยู่ มันก็แสดงอาการตกใจออกมา วานรรัชตะขย้ำจันทราหยุดนิ่งต่อหน้าชิงสุย มันมองดูกระบี่ดารายุคคาดที่อยู่ในมือของชิงสุยโดยไม่แม้แต่กระพริบตา ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเคารพ ความเคารพ ความหวาดกลัวชิงสุยมองดูกระบี่ดารายุคคาดด้วยความสับสน เขาคิดเล็กน้อยเพียงชั่วครู่หนึ่งก่อนจะนึกถึงรูปปั้นเทวาที่เคยสร้างแรงกดดันเอาไว้ เขาได้รับกระบี่ดารายุคคาดจากข้างใต้รูปปั้นเทพ หรือว่ากระบี่ดารายุคคาด จะเป็นสิ่งที่คนในรูปปั้นเคยใช้เมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตทั้งหมดนี้หรือว่าเป็นเพราะกระบี่ดารายุคคาด เขายังงุนงงในปริศนาที่เขาไม่อาจหาคำตอบได้ เขามองดูสายตาที่หวาดกลัวของวานรรัชตะขย้ำจันทรา แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดนั่นก็คืออสูรวานรตัวนี้กำลังแสดงท่าทางเคารพต่อตัวชิงสุย ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป ชิงสุยยกมือซึ่งสัมผัสเส้นขนอันอ่อนนุ่มบนตัวของอสูรวานรโดยที่มันไม่กล้าขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยสิ่งนี้ค่อนข้างทำให้ชิงสุยรู้สึกพอใจเจ้าหวาดกลัวกระบี่เล่มนี้อย่างนั้นหรือชิงสุยเอ่ยถามอย่างนิ่มนวล และสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นอีกครั้งอสูรวานรตัวนี้พยักหน้าตอบกลับ การพยักหน้าของมันทำให้ชิงสุยถึงกับตกใจในโลกเก้ามหาทวีปแห่งนี้สัตว์อสูรถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดแต่ในแง่การสื่อสารมันจะสามารถสื่อสารได้กับเหล่าผู้ฝึกสัตว์อสูรเท่านั้นอาทิเช่น หลวนหลวนที่ถือครองสัตว์ดวงใจลี้ลับเท่านั้นอีเย่เจี้ยนเกอเองก็สามารถสื่อสารกับสัตว์อสูรได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและไม่ได้ดีเทียบเท่าหลวนหลวน ไม่ว่าสัตว์อสูรเหล่านั้นจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอมันก็จะไม่โจมตีเด็กหญิงตัวเล็กคนนี้เด็ดขาดจึงเป็นหนึ่งในประโยชน์อย่างแท้จริงของสัตว์ดวงใจลี้ลับเจ้าเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดเช่นนั้นหรือชิงสุยเอ่ยถาม วานรรัชตะขย้ำจันทราบยักหน้าอีกครั้งหรือว่าเจ้าจะพยักหน้าเป็นเพียงอย่างเดียวชิงสุยถามด้วยความสงสัยเจ้าพูดได้หรือไม่ชิงสุยรู้ว่านี่เป็นคำถามที่งี่เง่าอย่างมาก ถ้ามันพูดได้มันคงจะไม่พยักหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ที่ชิงสุยเอ่ยถามคำถามนี้เพื่อดูว่าวานรรัชตะขย้ำจันทราสามารถเข้าใจในภาษามนุษย์จริงๆหรือไม่วานรรัชตะขย้ำจันทราส่ายหน้า ตอนนี้ชิงสุยเชื่อแล้วว่าอสูรวานรเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดแล้วเจ้ายังคิดจะต่อสู้กับข้าอีกหรือไม่ชิงสุยเอ่ยถามพร้อมกับรอยยิ้มมิฉะนั้นข้าขอทางเพื่อที่จะให้ข้าเข้าไปข้างในได้หรือไม่ ชิงสุยถามคำถามมากมายติดต่อกันและได้รับคำตอบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาปฏิติปะต่อข้อมูลที่ได้จนรู้ว่ามันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลากว่าพันปีแล้วและในครั้งก่อนที่เขามาอสูรตัวนี้ได้ออกไปล่าอาหารในช่วงเวลานั้นพอดี จากสิ่งที่ชิงสุยรับรู้จากคำถามนั่นก็คือสัตว์อสูรตัวนี้เติบโตมาพร้อมกับพื้นที่บริเวณนี้และดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์พิเศษต่อรูปปั้นเทวาซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อมันดุจพ่อและแม่ และยิ่งไปกว่านั้นนี่ก็เป็นเวลาอันยาวนานมากแล้วที่ไม่มีใครสามารถดึงกระบี่ออกมาได้และเมื่อมันเห็นชิงสุยถือกระบี่เล่มนี้มันจึงเกิดความรู้สึกที่คุ้นเคยเป็นพิเศษ คำตอบส่วนใหญ่ที่ชิงสุยได้รับต่างบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เชื่อมโยงกับรูปปั้นเทวาจะถือว่าเป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นครอบครัวต่อวานรรัชตพยัคฆ์จันทรา และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชิงสุยได้กลับมาเยือนห้องโถง สถานที่ซึ่งสถิตรูปปั้นเทวาเมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องโถงเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่กดดัน แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้รู้สึกหนักหนวงเฉกเช่นแต่ก่อน ทั้งหมดก็เป็นเพราะตัวของชิงสุยได้พัฒนาก้าวหน้าไปมาก เมื่อมองไปที่รูปปั้นเทวาที่สูงตระหง่าน ชิงสุยรู้สึกถึงคลื่นสะท้อนคล้ายกับสิ่งที่ชิงสุยได้รับจากกระบี่ยุบคาด ชิงสุยเดินอย่างค่าค่าและมุ่งตรงไปข้างหน้ารูปปั้น ความกดดันโดยรอบก็พลันสูงขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้เขาเดินก้าวเข้าไปได้มากขึ้นกว่าครั้งก่อน ก่อนหน้านี้เขาเดินเข้าไปได้เพียงแค่สิบเก้า แต่ในครั้งนี้เขาสามารถเดินเข้าไปได้กว่า ยี่สิบเก้า อีกทั้งเขายังรู้สึกว่าพละกำลังของเขายังคงมีมากพอที่จะเดินต่อ การทะลวงเข้าสู่คลื่นสวรรค์ขั้นที่ห้าทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าแต่ก่อน นอกจากนั้นเขายังได้กลืนกินแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ซึ่งมันช่วยให้เขาแข็งแกร่งและอดทนเพิ่มขึ้นกว่าสามเท่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระดูกเส้นเลือดเส้นเลือดจุดลมปราณ กล้ามเนื้อโครงกระดูกและอวัยวะภายในรองรับแรงกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆร่างกายกำลังถูกหลอมเหลวไปด้วยความทุกข์ทรมาน ยิ่งเผชิญความยากลำบากมากเท่าไหร่ความสำเร็จที่ได้รับก็ย่อมน่าพึงพอใจมากเท่านั้น ชิงสุยกัดฟันและโคจรพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลจนถึงขั้นสูงสุดและค่อยๆเดินทีละก้าวอย่างมั่นคง ก้าวที่สามสิบหกคลื่นพลังธรรมชาติสงบนิ่งดุจภูผาปราณกระทิงคลั่ง ชิงสุยรับรู้ถึงแรงกดดันอันมหาศาลที่อยู่ภายใต้โครงกระดูกไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเส้นลมปราณหรือแม้กระทั่งภายในจุดตันเถียนเมื่อเทียบกับการฝึกฝนก่อนหน้านี้ทั้งนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆและนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ชิงสุยตัดสินใจเดินทางมายังถ้ำเทวาอมตะแห่งนี้ เขาต้องการที่จะใช้แรงกดดันที่เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมภายในเพื่อช่วยในการปรับแต่งและเพิ่มความเสถียรภาพจากแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับชิงสุยค่อยๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ภายในกระดูกเส้นลมปราณ พวกมันค่อยๆปรับเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์การพัฒนาร่างกายไปสู่ความสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างล้วนหมายถึงการที่เส้นลมปราณจุดตันเถียนโครงร่างกระดูก ก้าวเข้าสู่การประสานงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและเข้าสู่สภาวะสมดุลถ้าหากร่างกายของชิงสุยมีจุดตันเถียนที่แข็งแกร่งแต่กลับมีแขนและขาที่อ่อนแอ มันก็เหมือนกับความหิวโหยที่อยากขึ้นไปยังจุดสูงสุดแต่กลับไม่มีอำนาจมากพอและเมื่อทุกอย่างขาดความสมดุลมันก็จะถึงจุดแตกหัก เขาก็จะกลายเป็นเพียงแค่คนพิการเนื่องจากกระดูกและเส้นลมปราณไม่อาจรองรับพลังอันมหาศาลได้ ก้าวที่สามสิบเจ็ด ก้าวที่สามสิบแปด เสียงกระดูกที่แตกร้าวดังขึ้นแต่มันก็ไม่อาจหยุดการก้าวเดินของชิงสุยได้ ก้าวที่สามสิบเก้า ชิงสุยยังคงไม่รอช้าเขายกขาข้างซ้ายและก้าวต่อไปอากาศทุกอย่างเหมือนถูกหยุดนิ่งหน้าผากลองชิงสุยเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อขนาดเท่าลูกปัดชิงสุยรู้ว่าร่างกายของเขามันใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้โครงกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขาแตกสลาย อวัยวะอาจถูกแรงกดดันจนทำให้ระเบิดออกมา และอาจปลิดชีพและส่งเขาสู่ความตาย เขาใช้มือซ้ายของเขาหยิบเข็มทองคำทั้งสามเข็มออกมา และแทงมันลงไปยังจุดจื้อหยิน นิ้วก้อย ไท่ซี่ ข้อเท้า หยางฉือ ข้อมือ ชิงสุยเปล่งเสียงร้อยตะโกนออกมา ก้าวที่สี่สิบสุดท้ายเขาก็ทรุดตัวและล้มกระแทกลงสู่พื้น ไม่กี่วินาทีถัดมา ชิงสุยรับรู้ได้ว่าพลังปราณที่อัดแน่นเคลื่อนที่จากล่างสุดขึ้นสู่จุดไปหุยที่อยู่ปลายสุดของศีรษะชิงสุยเต็มไปด้วยความรู้สึกสดชื่นราวกับว่าร่างกายของเขานั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดมันก็สำเร็จชิงสุยค่อยๆถอยหลังออกจากห้องโถงเจ้าต้องการที่จะไปจากที่นี่พร้อมข้าหรือไม่ชิงสุยถามวานรรัชตะขย่ำจันทราก่อนที่เขาจะจากไป มันแสดงสีหน้าลังเลเพียงชั่วครู่หนึ่งก่อนที่มันจะส่ายหน้าแม้คำตอบที่ได้รับจะไม่ได้เป็นดั่งใจของชิงสุยแต่อย่างน้อยวันนี้เขาก็ได้รับบรรลุในสิ่งที่เขาต้องการเส้นลมปราณหนาแน่นพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งเขายังโชคดีที่สามารถผสานเพลงหมัดไทเก๊กเข้ากับเคล็ดผลานวานอนซึ่งถ้าหากเขาสามารถพัฒนามันจนสำเร็จมันก็จะสร้างพลังการทำลายล้างที่รุนแรงออกมาได้ และในระหว่างทางกลับบ้านเขาก็ยังคงอาศัยการเดินทางผ่านวิหกเพลิงโดยที่เขาได้ให้อาหารมันเป็นยาเม็ดเสริมความทนทานเพื่อให้มันมีพละกำลังมากยิ่งขึ้นภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยยืนอยู่ด้านข้างของทะเลสาบผลึกเขาสังเกตเห็นว่าปลาเสียนทองคำประกายเพลิงเด็กเพิ่มจำนวนกลายเป็นหกตัวและดอกบัวเก้ากลีบขนาดยักษ์ยังคงเปล่งประกายอยู่ท่ามกลางทะเลสาบแห่งนี้ดอกบัวเก้ากลีบสหัสวรรษ สามารถเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตในน้ำภายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันได้ผลดีกับปลาเสียนทองคำประกายเพลิงปลาเสียนทองคำประกายเพลิงเป็นสัตว์ลึกลับที่ให้กำเนิดลูกอ่อนในทุกๆหนึ่งร้อยปีและมันยังต้องใช้เวลาอีกหนึ่งร้อยปีเพื่อที่จะให้ตัวอ่อนเติบโตเต็มที่ มันสามารถนำมาปรุงเป็นยาหรือรับประทานสดๆหรือนำมาปรุงสุกด้วยกรรมวิธีต่างๆได้การกินปลาแต่ละตัวจะสามารถช่วยเพิ่มพละกำลังได้ถึงหนึ่งร้อยจินและมันอาจให้ผลมหัศจรรย์คือการมอบความก้าวหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจนำไปสู่การบรรลุในระดับต่อไปในทุกๆครั้งที่ได้รับประทานมัน เช่นระดับปราณนักรบขั้นที่ห้าสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับปราณนักรบขั้นที่หกได้ในทันที แต่ผลของมันจะใช้ได้เฉพาะเหล่าผู้คนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าปราณเทวกษัตริย์ เมื่อชิงสุยกลับมาถึงตระกูลชิง มันก็เป็นเวลารุ่งอรุณแล้ว ชิงสุยปล่อยให้วิหกเพลิงบินกลับเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะเพื่อที่จะได้พักผ่อนในขณะที่เดินทางไกล ท่านพี่ชิงสุยได้โปรดพาข้าไปกับท่านด้วยเถิด ชิงหยูจ้องมองใบหน้าของชิงสุยด้วยสายตาที่อ้อนวอน ชิงสุยเองก็คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะพูดแบบนั้น ชิงสุยทำไมเจ้าไม่พาเขาไปด้วยล่ะ ปู่ของชิงสุย ชิงหลัวเอ่ยปากแนะนำเมื่อปู่ของเขาถึงกับออกปากขอชิงสุยก็ไม่อาจทำอะไรได้ เขาทำได้เพียงแค่ยักหน้าด้วยรอยยิ้มซึ่งมันทำให้ชิงหยูโห่ร้องตะโกนออกมาอย่างมีความสุขพี่ชายสุย ชิงเป่ยกำลังจะเอ่ยปากฟังพี่ชายสุยให้ดีเจ้าจะต้องอยู่บ้านและหมั่นฝึกฝนทักษะของเจ้าให้ดี เมื่อเจ้าก้าวหน้าขึ้นครั้งหน้าข้าจะพาเจ้าไปด้วย ชิงสุยกล่าวแนะนำ ชิงเป่ยยบยักหน้าแม้จะรู้สึกเสียใจ ชิงสุยลูบหัวของชิงเป่ยอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังลูบหัวของเด็กน้อย เขาหันหน้าไปในทิศทางของอาณาจักรเหยียนเจี้ยง ตระกูลเยียนข้ากำลังจะไปหาพวกเจ้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ